FC ถามมาเยอะครับสำหรับรถแต่ละคันนะครับ ที่ทำการ test นะครับผม ที่ทำการ test ระบบนะครับ เห็นแต่ test อยู่บนพื้นปูนนะครับ วันนี้ จัดมาที่กองดินหน้างานเลยครับ สำหรับ kubota L4708 นะครับผมคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นครับ บริเวณหน้างานจริงนะครับ วันนี้มาดันกองดินนะครับ สำหรับท่านใดกำลังมองหา รถไถ kubota L4708 นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะ นี่จะเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อครับมาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้น ด้านหน้าผานหลังโรตารี่ครับ ดูการทำงานกันนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีครับ ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับผมก็ลงในส่วนของเครื่องเกียร์ วันนี้ เอามา test ระบบนะครับดันดินนะครับ ในราคาเพียง 299,000 บาทราคานี้ จะส่งฟรี300 กิโลเมตรของแถม5รายการยังคงมีให้เหมือนเดิมครับ รถจดทะเบียนปี 2556 นะครับเอกสารเป็นทะเบียนพร้อม สนใจโทรเลยครับ 0803839789 084 048 3799 รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทรดรถส่งเครดิต เหมือนเดิมครับ kubota L4708 ติดต่อสอบถามหรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน นะครับ นี่เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ หารถใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังครับคันนี้นะครับ ใบมีดด้านหน้าผานหลังโรตารี่ครบมือเลยนะครับอุปกรณ์ สำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หรือว่าท่านใดต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นอื่นเพิ่มเติมก็ สามารถ สอบถาม นะครับหรือว่าต้องการผานบุกเบิกต้องการหางตัดหญ้านะครับหรือว่าต้องการผานยกร่องผานขุดมัน ไม่ว่าจะเป็นเทรลเลอร์ลากจูงนะครับ ทางร้านเราก็มีให้บริการทั้งมือสองและของใหม่ครับผม สำหรับท่านใด สนใจก็เข้ามาดูรถที่หน้าร้านนะครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับผม ตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ เป็นการทำงานของรถ kubota L4708 ครับผมสวัสดีครับ